เป็นศิลปินต้องทำอะไรบ้างวันนี้เสนอตอนมาตรวจโฟม การตรวจโฟมเป็นหนึ่งในกระบวนการของการทำหุ่นไฟเบอร์กลาสการมาตรวจดูนะคะ
เป็น
ว่าเราจะมีปรับแก้ตรงไหนไหม ตรงไหนอยากจะแก้ให้ใหญ่ขึ้น ตรงไหนอยากจะขยับบ้าง ตอนนี้ยังสามารถแก้ได้อยู่เพราะว่ายังเป็นโฟมอยู่นะ การที่ดูโฟมในขณะที่เป็นไซส์จริงที่เราจะทำออกมาเป็นไฟเบอร์กลาสเลยเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นมวลว่าแบบน้องจะขนาดใหญ่เท่าไหน
แต่ละ
มุมมองออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ทุกคนสงสัยไหมว่าทำไมโฟมถึงต้องเป็นสีเทา ที่โฟมเป็นสีเทาเพราะว่าสีเทาอ่ะมันทำให้เห็นแสงและเงาชัดเจนขึ้น ทุกคนลองนึกภาพว่าถ้าสมมติว่าโฟมทั้งหมดอ่ะเป็นสีขาวหมดเลยอ่ะเราจะมองแทบไม่เห็นเลยว่าตรงไหนอ่ะเป็นยังไงเพราะมันขาวไปหมดมาสะท้อนแสงไปหมดเลยค่ะ ก็เลยทาสีให้มันเทาเอาไว้เพื่อให้เราเห็นน้ำหนักเห็นมวลของ sculpture ได้ชัดเจนขึ้นเนาะข้อดีของการที่มาตรวจโฟมก็คือเราสามารถที่จะเฉือนตัดโฟมในส่วนที่มันเกินออกมาได้เลยในตอนนั้นเลยทุกคนเหมือนปอกผลไม้เลยตรงไหนที่มันขาดหายไปอยากจะเติมแล้วก็สามารถใช้ดินพอกขึ้นมาได้นะคะนี่ก็คือผลงานล่าสุดของแม็กเองนะคะ
ส่วน และนี่
ชาลอตไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ชาลอตมากับสนุปปี้ด้วยในงานนี้นะ ตอนนี้ก็มีงานจัดอยู่ที่ River City นะคะ สามารถตามไปดูกันได้เลยนะ